สวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง BIKERINSPIRE วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาดูปืนลมรุ่นพิเศษจากรัสเซียกับ Russian Custom Tula Airgun ปืนลมที่ถือว่าเป็นงานฝีมือขั้นเทพของโรงงาน Tula ที่มีประวัติยาวนานกว่า สองร้อย ปี เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอกตัวปืนถูกออกแบบมาให้ดูคลาสสิกแต่มีเอกลักษณ์แบบรัสเซีย ตัวลำกล้องทำจากเหล็กคุณภาพสูง เคลือบสีดำด้านดูเรียบหรูและทนทานส่วนด้ามจับทำจากไม้คุณภาพดีขัดเงาสวยงามจับถนัดมือมีความสมดุลที่ดีทำให้การยิงแม่นยำมากขึ้น มาดูภายในกันบ้างเครื่องกลไกภายในของ Tula Airgun เป็นระบบลูกสูบแบบพิเศษทำให้แรงดันลมสม่ำเสมอและคงที่ มีการปรับแต่งโดยช่างผู้ชำนาญทำให้ทุกชิ้นส่วนเข้ากันได้อย่างลงตัว การทำงานของสปริงและลูกสูบมีความราบรื่น เสียงในการยิงไม่ดังมากทำให้เหมาะกับทั้งการยิงสะสมและการใช้งานจริง เรื่องประสิทธิภาพปืน Tula Custom รุ่นนี้สามารถยิงได้แรงและแม่นยำมาก ระยะยิงประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ เมตร ยังสามารถควบคุมการยิงได้ง่ายการ reload กระสุนทำได้รวดเร็ว และมีระบบความปลอดภัยที่มั่นคง ปืนรุ่นนี้เหมาะทั้งสำหรับนักสะสมและนักยิงมืออาชีพ สรุปแล้ว Russian Custom Tula Airgun เป็นปืนลมที่ผสมผสานความคลาสสิกกับเทคโนโลยีทันสมัยได้อย่างลงตัว ทั้งในเรื่องการออกแบบภายนอกวัสดุคุณภาพสูงระบบกลไกภายในที่ราบรื่น และประสิทธิภาพการยิงที่น่าประทับใจ เป็นอีกหนึ่งปืนลมที่นักสะสมทุกคนไม่ควรพลาด ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง BIKERINSPIRE เพื่อไม่พลาดคลิปรีวิวปืนลมรุ่นหายากแบบนี้อีกครับ แล้วพบกันคลิปหน้าครับ